สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเศรษฐีให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ใช้การ์ดลิลิตสีเลือดนะทุกคน แต่ถ้าทุกคนไม่มีการ์ดลิลิตสีเลือดก็สามารถใช้ ลิลิตธรรมดาก็ได้นะลิลิตธรรมดาก็โหดอยู่นะ ลิลิต ธรรมดาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไร มันจะมีไอตัวนั้น อยู่แล้ว ไอตัวนั้นก็คือตัวอะไร ก็คือแบบมันมีความสามารถของมันก็คล้ายๆกันนะก็คือ มันการวาร์ปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย สมุดมันจะมี ลิลิตนี่ไม่ต้องใส่สมุดชิ้นนี้เพราะว่าเขามีติดตัวอยู่แล้วแต่ว่าลิลิตสีเลือดมันไม่มีผมก็เลยใช้วันนี้เราจะมาเล่นกันแบบขำๆนะแบบว่า มากวนประสาทเขาอ่ะก็คือมีแต่จี้กวนๆเท่านั้นเลยหนึ่งก็คือหมวก หุ่นไล่กาสองสมุดบัญชีแลกเปลี่ยน สาม คืออะไรนะสามก็คือ แม่เหล็กดูดนะ แม่เหล็กดูดนี่ใช้เวอร์ชันไหนก็ได้นะใครมีอ่ะ แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือรองเท้าโล่แต่ถ้าจะให้ดีนะแม่เหล็ก มันควรจะเป็นแม่เหล็กที่ดูดมาจริงๆไม่ใช่แบบ ดูดแล้วขังกรงนะถ้าดูดแล้วขังกรงอาจจะไม่ แลกเปลี่ยนสมุดบัญชีไปโดยตรงเลยแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะไม่เคยลองทำแต่ว่า ผมลองจัดเซตนี้ดูเรามาเล่นกันดูนะว่า มาดูมาปั่นประสาทคนหน่อย ส่วนแปลงยานคือตัวลิลิตสีเลือดมันมีติดตัวของมันอยู่แล้วผมก็เลยไม่ใช้แปลงยานนะ มาดูกันว่าเราจะได้เจอกับใคร อีกอย่างหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันมีวาร์ปใช่ไหมถ้าเราเจอตัวกันวาร์ปปุ๊บอย่างเงี้ย เราก็ จะมาดูว่าเขาจะกันวาร์ปไหมต้นนะ เจอกับตัวแจกนะ เรามาดูกันก็ยังไม่รู้ความสามารถที่แท้จริงของเขานะว่าเขาความสามารถคืออะไรยังไม่ได้ดูเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาดูว่าถ้าใครได้เล่นก่อนเราก็ทอยก่อนนะโอเคเราได้เล่นก่อนเราก็ทอยไปก่อน
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอ้เซตเขาก็โหดอยู่นะเนี่ย เบิ้ล10ไปก่อนนะ ออกเบิ้ล12ไม่เป็นไร
12
สามหลังไปเลยนะ
ตาฉันแล้ว
ก็10อีกอย่างหนึ่งนะลิลิตเนี่ยความสามารถของมันก็คล้ายๆกับบอลทอง
10
เราจะเอานี่มาทำไมเนาะ
ตาฉันแล้ว
ไปข้างก่อนไม่เป็นไร โอ้ย
3
คือกะจะใช้ผู้พี่แล้วก็ทอยลง9เพื่อที่จะไปเอาคูณ2แต่ก็ออก3ก็ยังดีไม่เป็นไร ออกแล้วนะ รองเท้าออกแล้วนะแล้วเราก็
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
เราก็ไม่สร้างนะเราก็อยู่ตรงนี้ กลับไหมกลับเมืองไหม กลับอยู่นะ เราก็อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ ไอตัวนั้นอะไรวะคืออะไร
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
เราจะยังไม่สร้างนะ เดี๋ยวเราจะมาดูไอ้เงินของเรากับของเขากัน เราขอส่องเขาก่อนว่าเขาคืออะไรอัปเกรดแลนด์มาร์คและย้ายทันทีไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าผ่านทาง180เมื่อ ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีโอกาสเป็นค่าเพิ่มมา
9
ของฉันคล้ายๆกันเลย แลกเปลี่ยนมาเบิลโอ้คล้ายๆกันเลยนะเนี่ย เป็นแดงของโอเคของเขาเหมือนกันเลย
ตาฉันแล้ว
เราจะแลกเปลี่ยนของเขานะ
Double 10
สาบเขายังไม่พอนะสาบให้เขาอารมณ์เสียโอเค แล้วก็เรียกมาเลย
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว รถไฟกำลังจะออกแล้ว
เอา นี่เราแลกเปลี่ยนคือเขาแทบไม่มีโอกาสได้ใช้การ์ดนางฟ้าเลยนะ ดูเราแลกเปลี่ยนเงินของเขากับของเรา
ยอด
ยอมเลยทันที
ฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เรามาดูกันอีกจานหนึ่งเนาะ คือตัวนี้ไม่ได้มันไม่ได้วาร์ปไงเราก็เลยไม่ทันได้เห็น โอเคนะทุกคนแต่นี้ดีมากเลยเราได้เจอกับไมอาใช่ไหม ไมอาตัวนี้คล้ายๆกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ลูลูเบลนะคือความสามารถของมันจะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
คล้ายๆกันเลย แต่ว่า สำหรับผมนะคือลูลูเบลจะโหดกว่า ตัวนี้ลูลูเบลจะได้หนึ่งตัวนะ
10
เราถอยเบิ้ล10ไปก่อนนะ ก็วางสร้างแลนด์มาร์ค ออก โล่หนึ่งขั้น
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
แล้วก็ทอยไปอีกนะเบิ้ล 12 ให้ได้
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล12ได้ไหมลูก เบิ้ล10ยังดีนะเบิ้ล10อันนี้ก็เบิ้ล เอออกเลยนะ
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
เราจะ นี่รองเท้าออกด้วยนะแล้วเราก็กลับไปเอาโล่อีกขั้นหนึ่งนะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ จากนั้นเราก็ไปทอยคูณ2เนาะ ใช้คู่ขี้เลย
ตาฉันแล้ว
จะเบิ้ลเกินเลยเราจะติดคุกนะ
7
7เฮ เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูเขาตอนวาร์ป
4
ให้เขาอารมณ์เสียนะ ไม่รู้เขาจะวาร์ปหรือเปล่า มาดูกัน
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ออก 65% โอ้โหเราโดนแล้ว
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าแผนที่ของเรา เป็นความสามารถพิเศษของมัน มันไปตกที่เขาเราก็จะดูดเงินจาก 11M เขา อ๋อเรามีโล่เราลืมไปนะเรามีโล่ด้วยใช่
3
เขาจะเล่นลายนี้นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่เห็นไหมเขาบังคับย้ายปุ๊บแล้วก็เราก็แลกเปลี่ยนเงิน สมุดบัญชีแลกเปลี่ยนเงิน เขาไม่มีโอกาสที่จะใช้เขาเรียกว่าอะไร3
ตาฉันแล้ว
6 5ไม่เป็นไรนะ เขาไม่มีโอกาสแม้กระทั่งจะใช้การ์ดนางฟ้าเลยนะทุกคน แล้วก็ดูดเขามาอีกนะทีนี้
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
น่าจะยอมเราแล้วแหละ มันจะหน่วงๆหน่อยนะทุกคน เกมมันจะหน่วงๆไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
ยอด
เห็นไหมทุกคนต่อให้เป็นการ์ดเก่าเราก็สามารถโหดได้เป็นการ์ดที่กวนมากเลยตัวเนี้ยใครวาร์ปไอเลยไอ้นี่แบบ โคตรคือเขาก็รำคาญ โอเคตอนนี้โหดร้ายมากเลยเราเจอกับเจ้าแม่ตัวจริงเจ้าแม่ของแผนที่ทุกแผนที่
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นางโหดมาก
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
นางได้เล่นก่อนด้วยนะ double 8กด2จี้นางเลยนะ ดึง ตัดนางฟ้าโอ้โห มีแต่ความสามารถโหดๆทั้งนั้น จะวาร์ปไหมไม่วาร์ป เขาไม่ใช่ไม่วาร์ปสิเขาวาร์ปเนาะ
12
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราระดับเจ้าแม่เราจะ ล้มได้ไหม ติดปุ๊บ
10
นี่ออกก่อน ฉันจะ เพิ่มสี่ไปก่อน
4 ตาฉันแล้ว
จะเบิ้ล ได้อยู่นะ
8
ออกไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่ออก ฉันต้องเบิ้ล 3 มีเบิ้ล3ด้วยนะเมื่อกี้อะเบิ้ล3มีด้วยเหรอฉันลืมไป
3
นะ ออกมาออกเถอะลูกไม่ออก
7
นี่ดูนะมาดู สมุดบัญชีแลกเปลี่ยนเก็บ
เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ลืมไปว่าเราจะมีความสามารถเลย สาดมันเลยทีนี้
2
โอเค
ตาฉันแล้ว
จงกลายเป็นผี ตอนนี้เราต้องรีบทำลาย
2 ใช้การป้องกันนะ
นาฬิกานางไว้ก่อน ใช้การ์ดเลย
ใช้การป้องกัน ไม่นะ
เพราะว่ามันตัดนางฟ้าตั้ง 75%
ยึดพื้นที่
เราจะเล่นแบบ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้วตาฉันแล้ว
เจ็ดตานี่มันจะออกไม่ออกทั้งคู่เลยนะที่มันไม่จำเป็นอ่ะ
11
เลือดไม่ออกไป โอ้โหยังเบิ้ลได้มันโหดเกินไปแล้ว
12 2
ยังมันจะเบิ้ลอีก ออกไหมทีนี้น่าจะออกแล้วมั้ง ทีนี้แหละหายนะมาเยือนแล้วทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกันรถไฟกำลังจะออกแล้ว
มาดูซิว่า ดับ
ไม่นะ
ไม่ดับไม่เอาอะไรเลย
12
ดูนะทีนี้เราจะดูดเงินเขา นี่ความสามารถของนาง
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
ฉันมีความสามารถไม่เหมือนกันนะเฮ้ย โอ้ยมันคิด
ตาฉันแล้ว
อันนี้เรานะทุกคน อันตรายมากเลย มืนก็ไม่ได้อีกต่างหากนะ
5ใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน
ต้องใช้นางฟ้าแล้วทีนี้ 1 2 3 4 5ก็ต้องทอย5แน่เลยทุกคน
ไม่นะ
นี่คือจบ โอเคนะทุกคนมันก็จบกันไปแล้ว แล้วก็
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
นี่คือการเล่นของลิลิตตัวนี้จะบอกว่าสนุกไหมก็สนุกมากเลยนะ คือถ้า มีโอกาสชนะนะ ถ้าสมมติว่า มีเมียนเล่นแบบสายล้มละลายเนี่ย แต่นี่คือเขาเล่นจบเร็วไง ก็เลย กลายเป็นผู้แพ้ไปเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดติดตามสำหรับใครที่มีคลิปหรือว่าไม่ใช่มีคลิป มีเรียกว่าอะไร มีจี้ที่แบบจะแนะนำเพื่อเล่นกับไอ้ตัวเนี้ยที่ดีกว่านี้ก็สามารถแนะนำกันได้นะทุกคน ต้องไปละ บ๊ายบาย